TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาได้ดูคู่รักชาวยุโรปอย่างเอเดนาและดีแลนบินกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้ง หลังจากผ่านไปกว่า ห้า เดือน ซึ่งถ้าข้อมูลไม่ผิด ทั้งสองคนนี้ได้เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย ตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ และเพิ่งจะเดินทางออกจากเมืองไทยไปเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพื่อไปเที่ยวต่อที่เวียดนาม มาเลเซีย ดูไบ ตุรกี และอีกหลายประเทศ จนในที่สุด พวกเขาก็ได้วนกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง เอเดนาและดีแลนได้เผยแพร่คลิปแรกของการกลับมาเที่ยวที่เมืองไทย ผ่านทางช่อง YouTube Two Passport One Dream เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าไปร่วมกันแสดงความยินดี และให้การต้อนรับกลับสู่เมืองไทยของทั้งคู่อย่างมากมาย คลิปนี้มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า ห้าหมื่น วิว และสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับคลิปนี้คือ ฉากเปิดคลิปที่เขาทำออกมาได้แบบพิเศษสุดๆ ด้วยการทำเป็นรายงานข่าวด่วนว่า ยูทูบเบอร์อย่างเอเดนาและดีแลนจากช่องพาสปอร์ตสองเล่มหนึ่งความฝัน ถูกพบเห็นบนถนนในกรุงเทพ เอเดนาและดีแลนได้บอกเอาไว้ว่า เขาทั้งสองคนได้กลับมาที่เมืองไทย หนึ่งในประเทศที่พวกเขาชื่นชอบมากที่สุดแล้ว เขาทั้งคู่เคยใช้เวลา สิบห้า เดือนท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทย ได้อิ่มเอมไปกับสภาพอากาศอันน่าทึ่ง ผู้คนที่น่ารัก ที่พักสุดอลังการ และได้กินอาหารที่ดีและอร่อยที่สุดในโลก และตอนนี้พวกเขาก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง และรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ออกไปสำรวจสิ่งใหม่ๆของที่นี่ รวมถึงประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย และตอนนี้พวกเขาก็มาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว และสิ่งที่พวกเขาคิดถึงมากที่สุด หลังจากที่เดินทางออกจากเมืองไทยไปก็คือ ผัดกระเพราแสนอร่อย และมันก็คือภารกิจแรกสำหรับการเดินทางมาที่เมืองไทยอีกครั้งของเอดีนาและดีแลน ทั้งสองคนเดินหาร้านอาหารที่ขายผัดกะเพราไปร้านแรกไม่เจอ แต่น้องๆที่ร้านก็แนะนำให้ไปอีกร้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก และเมื่อมาถึงร้านที่มีผัดกะเพราขาย สีหน้าและแววตาของดีแลนก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เขามีต่อผัดกะเพราได้ชัดเจนมาก และเขาก็สั่งผัดกะเพราไก่กับผัดกะเพราเต้าหู้มากิน และมีการเปลี่ยนมาสั่งเป็นผัดกะเพราหมูกรอบด้วย แต่สุดท้ายก็มีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อย เพราะว่าเอเดนาได้เป็นผัดกะเพราไก่ใส่เต้าหู้ ส่วนดีแลนได้เป็นผัดกะเพราหมูกรอบ ซึ่งความต้องการที่แท้จริงคือ ผัดกะเพราเต้าหู้หนึ่งจาน กับผัดกะเพราหมูกรอบอีกหนึ่งจาน แต่ดีแลนก็บอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง ที่เขาพูดและเข้าใจภาษาไทยได้นิดหน่อยเท่านั้น ดีแลนบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้ว่านี่คือผัดกะเพราที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินหรือไม่ เพราะว่าเขาไม่ได้กินมาหลายเดือนมากแล้ว แต่ที่แน่ๆมันอร่อยมาก และต้องบอกเลยว่าสองคนนี้อยู่เป็น เพราะเมื่อแม่ค้าถามว่าอร่อยไหม เขาทั้งสองคนก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่า อร่อยมาก เอเดียนาบอกด้วยว่าเหตุผลที่เขาทั้งสองคนกลับมาที่เมืองไทย ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารที่ดีและอร่อยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการที่คนไทยเป็นคนที่น่ารัก และเป็นมิตรมากๆอีกด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ดีใจจังที่ได้เห็นคุณกลับมาที่เมืองไทย ลูกสาวของฉันและตัวฉันเองชอบดูคลิปในเมืองไทยของคุณมาก พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองไทยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้แล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรานั่งน้ำลายสอกันเลยทีเดียวที่ได้เห็นผัดกะเพราไก่ ไม่มีใครทำของกินได้เหมือนกับที่เมืองไทย มันคือสิ่งที่เราคิดถึงและพูดถึงกันเกือบทุกวัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกคุณกลับมาแล้ว เราเองก็เพิ่งจะมาถึงที่กรุงเทพเหมือนกัน และดีใจมากที่คุณกลับมาอีกครั้ง เราอยู่ในช่วงฮันนีมูน และคุณสองคนก็ช่วยเรามากสำหรับการวางแผนถึงสิ่งที่เราจะทำในขณะที่อยู่เมืองไทย และดูเหมือนเราจะรู้แล้วว่า พรุ่งนี้เราจะกินอะไรเป็นมื้อเที่ยงดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันช่างเป็นการเริ่มต้นคลิปที่ยอดเยี่ยมมากๆ และรู้สึกว้าวมาก ที่ได้เห็นคุณได้กินผัดกะเพราที่ดีที่สุดแบบนั้นโดยบังเอิญ ดีใจมากที่เห็นคุณกลับมามีความสุขอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตื่นเต้นมากที่เห็นคุณกลับมาเที่ยวต่อที่เมืองไทย และฉันก็ตั้งตารอการเที่ยวในประเทศลาวและกัมพูชาของพวกคุณด้วยนะ ครั้งต่อไปที่ฉันมาเมืองไทย สิ่งแรกที่ฉันจะทำคือ ซื้อผัดกะเพรากิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมประทับใจมาก และไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผมจะได้เจอกับพวกคุณที่ร้านอาหารแห่งนั้น ยินดีที่ได้รู้จักพวกคุณทั้งสองคน และขอบคุณมากที่ช่วยสั่งผัดกะเพราให้ผม ผมหวังว่าจะได้เจอคุณสองคนอีกครั้งนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตื่นเต้นมากที่เห็นพวกคุณกลับมาที่กรุงเทพ ฉันกำลังวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่นกับแฟนของฉันในเดือนหน้านี้แล้ว ฉันก็เป็นแฟนตัวยงของผัดกะเพราเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะชอบถั่วที่ใส่อยู่ในผัดกะเพรา ซึ่งมันก็เหมือนกับสับปะรดที่ใส่อยู่บนพิซซ่าสำหรับชาวตะวันตกนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เยี่ยมมากที่เห็นคุณทั้งสองคนกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง ช่องของคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มช่องเล็กๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจและผลักดันให้ผมอยากไปเที่ยวที่เมืองไทย และหลังจากที่รอคอยมานาน มันก็กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ผมจะได้ใช้เวลาสองเดือนอยู่ที่นั่น ใช้เวลาสั้นๆอยู่ในกรุงเทพ และส่วนใหญ่ผมจะไปอยู่ที่ภูเก็ต ตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตารอวันที่ผมจะได้ออกเดินทางแล้ว ขอให้พวกคุณเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของพวกคุณนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ งานดีมากเลยครับ ผมรู้สึกดีมากขึ้นที่ได้เห็นคุณพูดโต้ตอบกับคนในท้องถิ่นด้วยภาษาไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยากจะแนะนำให้คุณทั้งสองคนไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์เยาวราชภายในสัปดาห์นี้ เพราะพวกเขากำลังจัดงานเทศกาลกินเจ มีอาหารมังสวิรัติมากมายให้คุณได้ชิมอยู่ทั่วทั้งถนน อย่าพลาดมันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจมากที่เห็นพวกคุณกลับมาที่เมืองไทย และตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นจุดหมายปลายทางใหม่ๆที่กำลังจะมาถึง อาหารเหล่านั้นดูน่าทึ่งมาก และมันก็เป็นความผิดของพวกคุณรู้ไหม เพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกหิวมากๆ ผมหวังว่าคุณทั้งสองคนจะมีสัปดาห์ที่น่าตื่นตาตื่นใจรออยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดถึงพวกคุณและคลิปการเดินทางในเมืองไทยของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่กรุงเทพ อาหารข้างทางก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ อาหารกลางวันแสนอร่อย ผมมีความสุขมากที่พวกคุณกลับมาที่นี่ คลิปของคุณดีมากตั้งแต่เริ่มต้นจนจบคลิป ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมจำไม่ได้ว่าพวกคุณเคยไปเที่ยวที่เชียงรายหรือเปล่านะ แต่จังหวัดนั้นเต็มไปด้วยจุดหมายที่คุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด อย่างเช่น วัดร่องขุ่น ผมอยากให้คุณใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์ เพื่อสัมผัสกับเชียงรายอย่างเต็มที่ ผมรับรองว่าพวกคุณจะต้องหลงรักที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราตื่นเต้นมากที่เห็นพวกคุณกลับมาที่เมืองไทย ตอนที่เรากำลังดูคลิปนี้เราอยู่ที่อยุธยา และตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนรถไฟเพื่อไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างของเมืองเมืองนี้ผ่านคลิปวิดีโอของคุณ และผมก็ขอให้คุณอิ่มอร่อยและเพลิดเพลินไปกับอาหารรสจัดจ้านนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดี ฉันเป็นแฟนตัวยงของพวกคุณเลยนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพและกำลังกลับไปในวันศุกร์นี้แล้ว คงจะดีไม่น้อยถ้าได้เจอกับพวกคุณเพื่อทานอาหารหรือทำอะไรสักอย่าง ฉันเดินทางคนเดียวตลอดทั้งเดือนกันยายนที่ผ่านมา และมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันอยากเจอพวกคุณทุกคนนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทย ซีรีส์ในไทยของพวกคุณคือรายการโปรดของฉัน ร้านอาหารท้องถิ่นคือร้านอาหารที่ดีที่สุด และมันก็ไม่มีร้านอาหารห้าดาวสำหรับฉัน อาหารไทยที่พวกคุณกินนั้นยอดเยี่ยมไปเลย คนที่เมืองไทยรักพวกคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบฉากเปิดของคุณมาก ผมเพิ่งจะทำผัดกะเพราหมูกินเองเมื่อวันก่อนนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นคุณทั้งสองคนกลับมาที่เมืองไทย ฉันชอบดูช่องของคุณ ฉันกับลูกสาววางแผนที่จะไปเที่ยวที่นั่นในช่วงซัมเมอร์นี้ อาหารที่คนกินดูน่าอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คิดถึงเสียงหัวเราะที่น่ารักของพวกคุณ ยินดีที่ได้เห็นคุณทั้งสองคนในเมืองไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีที่ได้เห็นคุณทั้งสองคนกลับมาที่ประเทศไทย ผมวางแผนที่จะไปที่นั่นในเดือนพฤศจิกายนนี้ และหวังว่าผมจะได้พบกับพวกคุณที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่เมืองไทย ผมเป็นคนอเมริกันที่รักเมืองไทยเช่นกัน เมืองไทยทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับได้อยู่ที่ประเทศของตัวเอง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คุณเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่หายากมาก คุณพยายามที่จะเข้าถึงผู้ชมของคุณ โดยการตอบกลับกับทุกคนที่แสดงความคิดเห็นในคลิปของคุณ มันช่างเป็นวิธีที่น่ายกย่องมาก จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ